ครับเช้านี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์นะครับ ก็ผม ผมก็ยังอยู่ที่ ม่อนเหนืออยู่เนาะยังอยู่ในโดมครับอยู่ในกระโจมอยู่ในโดมเนี่ย ก็ เดี๋ยวเราจะออกไปดูแสง พระอาทิตย์กัน คาดว่าวันนี้น่าจะมี ทะเลหมอกครับ น่าจะสวยด้วยเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะฮะ ผมก็เพิ่งตื่นเลยเนี่ย ไปเราไปดูด้วยกันเลยนะครับ อ่าหมอกยังไม่มี
บางคนกินขนมปัง บางคนยังกินข้าวสาลี
ยังมีไกลๆเนาะ
ข้าวโพดข้าวโอ๊ตอย่างดี
นู่นเลย
ข้าวเจ้าก็มีมากมาย เฮานั้นเป็นคนไทยบ่ใจคนลาวฝ่ายซ้าย ข้าวนึ่งกินแล้วสบาย ลูกประจายข้าวนึ่ง กินข้าวนึ่งอ่อนๆ ยังฮ้อนฮ้อนเหนียวเหนียว กินกับเนื้อแดดเดียว เคี้ยวนุบนับนุบนับ ลาบด้วยน้ำพริกอ่อง จิ้มท้องจิ้มท้องจับจับ ปลานึ่งปลาจอมปลากับ ไก่ย่างสับกินกับส้มตำ บางคนกินขนมปัง บางคนยังกินข้าวสาลี
ยังเลย
ข้าวโพดข้าวโอ๊ตอย่างดี ข้าวเจ้าก็มีมากมาย
นู่นเจ๊เตยตื่นแล้วครับ
เฮานั้นเป็นคนไทยบ่ใจคนลาวฝ่ายซ้าย
กูนอนไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
ข้าวนึ่งกินแล้วสบาย ลูกประจายข้าวนึ่ง
กูไม่เคย ไม่เคยที่ อืม กูไม่เมาเรื่องของเรื่องอ่ะ ก็เดี๋ยวคาดว่าตอนสายครับน่าจะมีทะเลหมอก มันมีตรงนู้นนะไกลๆนู้นเลย
ลูกคนหนึ่งน่าเจือ คนเนื้อผิวขาวขาวบ่หาเรื่องเป็นข่าวบ่าวสาวละอ่อนเท่าแก่
แต่แม่งไกลจัด
เกียดก็อู้หนักหนัก ฮักก็ฮักแต่แต่
เดี๋ยวมาถ่ายใหม่
บ่ซุ่นบ่สนบ่แสแต่แน่แน่กินข้าวเหนียวนึ่ง บางคนกินขนมปังบางคนยังกินข้าวสาลีข้าวโพดข้าวโอ๊ตอย่างดี
ก็ตอนนี้ผมก็ ออกมาเดิน ชมคนเดียวเนาะ
ข้าวเจ้าก็มีมากมาย
ที่นอน ระหว่างรอหมอกนะฮะ
เฮานั้นเป็นคนไทยบ่ใจคนลาวฝ่ายซ้ายข้าวนึ่งกินแล้วสบาย
คนก็เริ่ม เริ่มเดินกันละ อากาศเย็นครับ
ลูกกระจายข้าวนึ่ง
ก็เดี๋ยวมาดูหมอกกันเนาะ
ลูกเขานึ่งน่าเชื่อ คนเนื้อผิวขาวขาวบ่หาเรื่องเป็นข่าวบ่าวสาวละอ่อนเท่าแก่ เกียรติก็อู้หนักหนัก ฮักก็ฮักแต่แต่บ่สุนบ่สนบ่แสแต่แน่แน่กินข้าวเหนียวนึ่ง
ครับตอนนี้ทะเลหมอกนะฮะเริ่มไหลแล้วนะครับ
บางคนกินขนมปังบางคนยังกินข้าวสาลีข้าวโพดข้าวโอ๊ตอย่างดีข้าวเจ้าก็มีมากมาย
เริ่มไหลแล้ว
เฮานั้นเป็นคนไทยบ่ใจคนลาวฝ่ายซ้ายข้าวนึ่งกินแล้วสบายลูกผู้ชายข้าวนึ่งบางคนกินขนมปังบางคนยังกินข้าวสาลีข้าวโพดข้าวโอ๊ตอย่างดีข้าวเจ้าก็มีมากมาย เฮานั้นเป็นคนไทยบ่ใจคนลาวฝ่ายซ้ายข้าวนึ่งกินแล้วสบาย ลูกผู้ชายข้าวนึ่ง บ้านข้าอยู่บนดอย
เมฆหมอกลอยเต็มฟ้า
อยู่กลางพงพนา
อยู่ตามภาษาคนดอย
ข้าบ่รวยบ่จน
บ่เป็นคนสำออย
เกิดเป็นคนบนดอย
บ่ต้องคอยง้อใคร
บ้านสู่อยู่ในเมือง
มุงกระเบื้องสีใส
บ้านข้าอยู่กลางไพร
มุงด้วยใบตองตึง
สู่ซอบเพลงฝรั่ง
ข้าชอบฟังเสียงซึ้ง
เอาตึงตึงตะติดตึง คดีซึ่งก้องป่า บ้านคนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโฮงหนังโฮงนวดคลับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสัตว์ผัดน้ำมันหอย คนบนดอยชอบกินข้าวจีบ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮามี มีน้ำใจ
ครับก็ เช้านี้ก็ อา <coughs> หารเช้าจากทางรีสอร์ทนะครับก็มา เสิร์ฟแล้วนะฮะเป็นข้าวต้มกับ กับอะไรกับไข่ลวกส่วนกาแฟ มีด้วยนะ โอวัลติน
ถ้าสู่อยากกินข้า
ครับ เราจะเริ่มบรรเลงนะครับหิวแล้ว
ต้องไปไถนา ถ้าสู่อยากกินปลา ก็ต้องไปหาในห้วย ถ้าสู่ปลูกดอกฝ้าย สู่ได้ใส่เสื้อสวย
ครับก็ตอนนี้เราก็เก็บของกันหมดแล้วนะครับผมเตรียมตัวกำลังจะ ออกเดินทางกันต่อนะฮะก็ยังไม่รู้เลยว่าแผนเราจะไปไหนกันนะฮะ ก็เห็นคาดว่าเขาจะไปม่อนแจ่มแต่ ยังไงเพื่อนผมก็มีต่ออยู่แล้วว่าเราจะไปที่ แม่กำปองนะครับผมจะไปแม่กำปองต่อ ก็เดี๋ยวลองถามเขาก่อน มาถามกันไปไหนต่อครับ
แม่กำปอง
แม่กำปองนะฮะ อ่าแล้วส่วนพี่อ้อยพี่ชอนล่ะพี่อ้อยพี่อ้อยไปไหนต่อครับพี่อ้อย
อย่าคิดกลางทางค่ะ ตอนนี้คิดไม่ออก
อ๋อคิดไม่ออกคิดไม่ออกนะฮะ อ่าคุณเตยแล้วคุณเตยว่าไงฮะคุณเตย
ไปไหนไปกันครับ
ไปไหนไปกันนะฮะอ่า พี่ชอดล่ะฮะพี่ชอด
ไปหมดค่ะ ไปไหนได้หมดเลย
ได้หมดนะฮะ
อ้าว
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงฮะเราถามสมาชิกอีกคนนะฮะ อ่าพี่บ้านครับพี่บ้านพี่ริวพี่ริวเลยไปต่อพี่ริว พี่ริวครับเราไปที่ไหนต่อครับ พี่ริวได้ไปไหนต่อ พี่ริวใจบางเราไม่ตอบกับเรานะฮะไปไหน โอเคเดี๋ยวติดตามกัน ลาแล้วนะครับม่อนเหนือ ดูม่อนใต้ต่อ
ลงทรงละคน
ก็ครับ ช่วง ระหว่างทางแล้วก็แวะถ่ายรูปนิดหน่อยตรงนี้เขาเรียกว่าโซนของ ม่อนอิงดาวนะฮะสวยงาม สวยงามทีเดียวเลย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆครับ ม่อนอิงดาว นี่บรรยากาศรอบของเขา ก็เป็นโดมเหมือนกันครับผมเป็นโดมเหมือนกันแต่ว่าสวยกว่าที่ผมนอนอีกนะเนี่ย จะสวยกว่าที่ผมนอนอีก ก็นี่เป็นอีกจุดหนึ่งฮะที่เขามาถ่ายรูปกันไม่รู้ป้ายอย่างนักหนาไม่รู้เนี่ย นี่ ป้ายแม่งอย่างเยอะ ไปดูอะไร ของกินเยอะมากครับตอนนี้ นี่ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว โกดิ้งก็มี ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงตลาดนะครับม่อนแจ่ม เนาะตลาดม่อนแจ่ม ของขายเยอะเลย ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปดูวิวข้างบนครับ เขาบอกข้างบนสวย ข้างบนสวยจริงไหมครับ สวยจริงนะฮะ กินอะไรอยู่ครับ
กินแล้วน่ะ
กินอะไรก๋วยเตี๋ยวร้านหน้า เยี่ยม <laughs> ก็แต่ตัวนี้ก็ ก็มี <coughs> เขาเรียกอะไร พ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านครับขายของ อ่านี่แม่ค้าสวยมาก น่ารักเชียว อะโวคาโดนะฮะ ฮะ
เมืองกรุงมีแต่แสงแวววาวแต่ไม่มีดาวนะแม่สาวชาวดอย
ขายไงพี่ มันคืออะไรอ่ะ
พี่เขาปิ้ง
อ๋อคือเขาปุ๊บ
อันนี้เป็นข้าวบรังข้าวเหนียว
เออ
อันนี้เป็นข้าว
เออเนี่ยเขาปุ๊กเนี่ยก็ ขอชิมหน่อยเขาปุ๊กเขาปุ๊กขอชิมหน่อย
เขาใส่ยังไง
กินไงทำให้ กินเลยเหรอ
อันนี้ต้องเอาไปย่างก่อนค่ะ
เดี๋ยวครับ
งานแล้วไปใส่นม
แม่กล้องมันกลับหัวว่ะ
ฮะ นี่นี่ นี่นี่
จ่ายตังค์
ฮะไหนตังค์จ่ายยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือที่ พี่ พี่
อืม เหมือนอะไรวะ
นั่งซดอะไรรถชาวบ้าน
อร่อยดี อร่อยอร่อย อืม เหมือนนมแล้ววะ นี่โพลารี่
แมนนั่งเปล่า เอาเปล่า
แล้วมันขึ้นไปยังไง
ซาบะเขือพลอย
เฟอร์รี่ชาวดอย
แกงเห็ดแกงหอย ก้อยปลาดุก
มีโชคด้วยนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดา
คอดกลม
โอ้โห
แกงอ่อมเครื่องใน เครื่องในงัวเนอะ
แกงผักเลือดลอ
อ๋อยำหน่อไม้
ครับก็ในส่วนของตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเป็น
น้ำเมียงน้ำตับ
จุดชมวิวของม่อนแจ่ม
แกงฮัง
ก็จะเป็นยังไงก็ ไปดูพร้อมกันนี่แหละครับ
น้ำพริก เก
ผมก็ไม่เคยมา
ให้ยำจีนไก่
เฮ้ยทำไมมอไซค์ขึ้นมาได้ปะ
ลาบงัวตัว
มอไซค์น่าจะไป
เหรอ
ลายลายโกง
ลาบควายตัวดำคุณยุน
ลาบไก่ยกมาไก่โจรกาน่ะ
ลาบปลาไส้กะลำกะ
กินไอ้ยังระวังห้อง
ลูกต้องจะว่าบอบอกเนอ
ครับก็ต้นนี้เขาเขาเรียกว่าต้นกุ้ยช่ายฮาวาย
ส่วนบ้านผมกินกับ
เกิดเป็นเกิดตั้งแต่เป็นคนมาเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
ยอดแกงโฮะตึงวัน
ว้า
ของกินบ้านเฮา เลือกเอาแต่นาย
เป็นของปืนเมืองเป็นเรื่องสบาย
ล้วนสปะมากมี ฟังฮือดีเนอ ฟังไม่อยากจน
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในดงดอกไม้นะครับอลังมาก
มากลืนน้ำลาย
มามาจะมา
อ่าข้างล่างก็เป็นดอกพญาเสือโคร่งครับ ซากุระเมียงไทย
มากมากนะ
ทำไมมีนะมั้งซากุระ
ลืมอายแล้วกาก่อนสัญญากันว่าจะได้
อ๋อใช่พญาเสือโคร่งเหรอ เดี๋ยวดูก่อน
ลืมพับที่เคยฝากไว้
เฮ้ยต้นท้อเว้ยไม่ใช่ดอกพญาเสือโคร่งในต้นท้อ
ลืมขอนไม้ที่เคยนั่งเคียง
ต้นท้อดอกขาวตายแล้วพูดผิดหน้าแตกอีกแปว
ลืมเปียงลืมสาลืมโอ่งหาลืมมีดลืมเคียง มาตะก้อมสินเปียงลืมโอเมียงลืมแม่ห่อยา ลืมหากามเปียงก่อนนั่งเคียงเคยเลี่ยงหลีกหนี
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ
ยามอายกำมือสาวจีเล่นอุ้มลีสองคนจันตา ลืมควายแม่ว่องลืมแม่ข้องที่เคยใส่ป่า มาก็สั่งใดจาจากบ้านนาปอบ่แลบ่เลียว ไปอยู่กับไผ ที่ไหนตั้งใดกันเล่า กึดเติงหาเจ้าสุดโศกเศร้าอายเฝ้าแลเลียว จะยะจะได้บ่มีไผสักเสื้อสักเตียวจำนักฮักเฮาแห้งเหี่ยวอยู่คนเดียวเป็นดีไข้ตาย ลืมอายแล้วกาน้องจันตาใยว่าใจดำชาตินี้เป็นเวรเป็นกรรมตัวมาซ้ำตัวอายบ่ไหว